Share the Love Forward Second Anniversary เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันยี่สิบสอง ครับ ที่คริสตจักรสานสัมพันธ์กรุงเทพ มีการจัดงาน Share the Love Forward Second Anniversary Thank God Thank you จัดขึ้นเพื่อขอบพระคุณพระเจ้า ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาที่รายการ Share the Love Forward ได้ทำหน้าที่ส่งต่อความรักของพระเจ้า และตอบปัญหา topic ต่างๆของคริสเตียนที่หลายคนสงสัย ภายในงานมีการนมัสการพระเจ้า และร่วมแสดงความยินดีจากผู้รับใช้พระเจ้า และพี่น้องคริสเตียนหลากหลายสังกัดที่มีส่วนในงานรับใช้ของ Share the Love Forward
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับวันแรกถึงวันนี้เป็นเรื่องที่ต้องขอบคุณพระเจ้าจริงๆในสิ่งที่มนุษย์อาจจะคิดไม่ถึงเนาะผมเองก็ไม่รู้ว่ามาถึงวันนี้ได้เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้มีการวางแผนหรือว่าตั้งใจจะให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแบบนี้ แต่เรารู้ว่าเราตอบสนองพระเจ้าในแต่ละเวลาที่เข้ามา เรารู้ว่าในเวลาที่เริ่มต้น เราต้องช่วยกันที่จะออกไปช่วยคนมากมายที่กำลังมีปัญหาในสถานการณ์โควิด แล้วเราก็กำลังออกไปในการบอกให้และให้กำลังใจคนเพื่อคริสเตียนจะได้มีกำลังใจก่อน เพื่อจะไปช่วยคนอื่นได้ครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของเราครับ
ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาครับ รายการ Share the Love Forward ได้ผลิตรายการมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ตอน มีผู้รับชมหลายล้านคนจากทั่วโลก
ก็ใน สอง ปีที่ผ่านมานะครับ Share the Love Forward ก็นับว่าเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งนะครับสำหรับการทำสื่อของคริสเตียน ซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่าแตกต่างกับสิ่งที่เคยผ่านมา เพราะว่าเป็นการใช้สื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์อย่างเต็มที่ แล้วก็เรามีหัวข้อ มีแนวทาง มีสาระต่างๆ ที่ได้สื่อสารออกไป ผมเองทึ่งมากกับทีมงานนะครับว่าทุกๆ สัปดาห์เนี่ยต้องคิดหัวข้อ ต้องมีการประสานงาน ต้องมีการเตรียมการต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากๆ และเราได้เห็นถึงผลลัพธ์ของสิ่งที่เกิดขึ้น และได้เห็นถึง Impact นะครับของสื่อที่ได้พูดประกาศออกไป และนำให้ผู้คนเนี่ยไม่ว่าเป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียน ได้ยินพระวจนะของพระเจ้า ได้ยินความจริงพระเจ้า และเป็นสิ่งที่เสริมสร้างให้คนได้เติบโตขึ้นมาสู่ความเข้าใจในพระกิตติคุณและความรักของพระเจ้าในระดับใหม่
พี่น้องครับ Share the Love Forward เนี่ยเหมือนจะเป็นของขวัญจากพระเจ้าให้กับคริสตจักรไทย ไม่น่าเชื่อ สอง ปีผ่านไป พระเจ้าได้คริสตจักรต่างๆได้รับพรจาก Share the Love Forward ซึ่งหมายถึงว่าเริ่มต้นจากเล็กๆจุดเล็กๆ จากการรู้สึกว่าอยากจะบอกให้โลกรู้ว่าคริสเตียนมีความรักต่อสังคมไทยยังไง ได้รวมตัวกันออกไปทำความดี จากนั้นเราได้เริ่มต้นคุยกันว่าความดีนี้น่าจะคนในโลกได้รู้จักบ้าง จึงได้ทำ แฮชแท็ก Share the Love Forward จากนั้นเป็นต้นมา สอง ปีที่ผ่านมา พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานความรักมากมายต่อสังคมไทยคริสตจักรไทยจากเริ่มเล็กๆ เริ่มรวมตัวกันวงใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้น เวลานี้ขอบคุณพระเจ้าครับฉันเป็นของขวัญที่เราขอบคุณพระเจ้าอย่างมาก และเป็นพรอย่างมากต่อสังคมไทยในปัจจุบันนี้ครับ
ถ้านะครับพระเจ้าทรงประทานพระพรให้นะครับ แล้วก็คณะผู้จัดวิทยากรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ยินดีจะเป็นพระพร หากพี่น้องเห็นว่ารายการ Share the Love นะครับเป็นพรที่มาจากพระเจ้า แล้วก็พี่น้องสนับสนุนมา เพราะอะไรนะ น้องๆทีมงานนะครับไม่มีใครมีค่าตอบแทนเลยนะครับวิทยากรก็เหมือนกันครับมาด้วยใจมาด้วยความรักมาอยากจะแบ่งปันสิ่งที่เรามีอยู่เพื่อจะเสริมสร้างผู้เชื่อให้จำเริญขึ้นนะดังนั้นขอให้รายการ Share the Love ในปีถัดไปหรืออีกนะต่อไปหากพี่น้องได้ให้ความสำคัญและสนใจมันจะเป็นช่องทางแห่งพระพรของพระเจ้าที่เราหนุนใจซึ่งกันและกัน
ฝากพี่น้องอธิษฐานเผื่อรายการ Share the Love Forward ที่พระเจ้าจะเสริมกำลังทีมงาน อวยพรผู้ที่เข้ามาชม ได้สัมผัสถึงพระเยซูคริสต์และส่งต่อความรักของพระเจ้าต่อไป CGNTV Thainews สวัสดีครับ